สุขเล็กๆของคนรักบ้าน หาความสุขจากมนุษย์ไม่ได้ก็ หาความสุขกับการ จัด ปรับปรุงตกแต่งวัตถุให้มันดูดีเพื่อเป็นอาหารตาอาหารใจ <laughs> สวัสดีค่ะ ในรอบหนึ่งเดือน เพิ่งจะออกข้างนอก <laughs> ไปเซเว่นค่ะ ไปซื้อของแล้วก็ไม่มีตังค์ติดบ้านแล้ว ไปกดตังค์ <laughs> ไปกดตู้ เอ ที เอ็ม ซื้อของเข้าบ้าน ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วเนาะ ก็เริ่มแล้ว รั้วก็ เริ่มติดโครงเหล็กแล้ว เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะติด แผ่น อ่า เขาเรียกอะไรอะ เชอร่าหรือ หรืออะไรที่เป็น สลับกับเหล็กอะค่ะ เดี๋ยวค่อยดูเนาะ เดี๋ยวค่อยดู ออกมาแล้วจะให้เพื่อนๆดูนะว่าเป็นยังไงเนาะ ลุ้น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 ค่ะ โอ้ยคิดถึงบานอนนิวาเนี่ย คิดถึงเหมียวเหมียว คิดถึงน้องหมาน้องแมวค่ะ เพื่อนๆค่ะ ชีวิตเนาะ สู้ๆกันไปเนาะ ทำไงได้ ทำแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ ทำแล้วก็ต้องทำให้ดี ช่างเพื่อนก็มีอยู่แค่สองคน เพื่อนก็ทำ ไปเรื่อยๆ งานหลายงานงอกเยอะค่ะ เดี๋ยว วันอาทิตย์นี้ก็เรื่องของแท่นศาลพระภูมิ แล้วก็ เปลี่ยนศาล แล้วก็มีพิธีไหว้ อีกนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ดนี้ก็จะมีการไหว้ อ่า เล็กๆค่ะ อัญเชิญท่านขึ้นบ้านใหม่นะคะ อัญเชิญศาลขึ้นบ้านใหม่ เนี่ย อุ๊ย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  ไปข้างนอกมาค่ะเพื่อนๆขอ ทำคลิปเล็กน้อยนะคะ ทำคลิปเล็กน้อย เอ๊ะ พื้นเสร็จแล้ว พื้นเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ลุยพื้นกันค่ะ พื้นเสร็จแล้ว เหลือบางสิ่งบางอย่างค่อยเก็บงานเนาะ พรุ่งนี้พื้น อ่า พื้นหน้าบ้านจะเข้ามา เนี่ยค่ะ จะทำสแตมกรีด เรื่องใหญ่เลย พรุ่งนี้ออกจากบ้านไม่ได้เลย ต้องปิดประตูมิดชิดเลย เพราะว่า โอ้โห เรื่องใหญ่เห็น เอ่อ ผู้รับเหมาเพื่อนบอกว่า สแตมกรีดเนี่ย หนักเลยค่ะ ทั้งปูน ทั้งฝุ่น ทั้งอะไรเยอะแยะเลย พรุ่งนี้เต็มเลยหน้า ด้านหน้านะคะ ทั้งหมดเลย ปูใหม่หมดทั้งนั่นเลยค่ะ จะได้มีที่นั่งเล่นกัน สบายสบายนะคะ แล้วทีนี้ก็ เราเองก็คงทำงานในบ้านพรุ่งนี้ออกข้างนอกไม่ได้มันเลอะตุ้มเป๊ะแล้วก็จะเก็บสี อ่าเก็บสี ที่ยังเหลือยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ก็รอบเดียวเพราะว่าสองวันวันนี้เราลุยเรื่องปูพื้นกันนะคะ วันนี้ก็ติด ติดติดโคมไฟ ค่ะ วันนี้ในรอบหนึ่งเดือนเพิ่งจะได้ออกนอกบ้านไปแค่หน้าปากซอยนะคะไปเซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ไปกดตังค์อะตังค์ไม่มีแล้ว <laughs> ยืมยืมไปโอนเงินให้บ้านข้างๆที่เป็นร้านค้าแล้วก็ไปเอาเงินสดเพื่อนมานะหลายวันแล้วไม่ไหวค่าใช้จ่ายเนี่ย เอ่อ ขั้นต่ำเลยอะเฉพาะค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆก็เบ็ดเสร็จก็เกือบเกือบพันเนี่ยวันละพันอะไรอย่างเงี้ย เนาะเงินเดี๋ยวนี้ เงินเดี๋ยวนี้โอ้ยไม่รวมกับค่า เอ่อซ่อมแซมรีโนเวทบ้านไม่เกี่ยวกันนะคะอันนี้เฉพาะค่าใช้จ่าย วันหนึ่งอ่ะ พันหนึ่งอ่ะเห็นเห็นเลยค่ะ เป็นไงอะคะเพื่อนคะเห็นไหมคะพื้นเสร็จแล้ว <laughs> ไอ้ตรงนี้มันก็จะมีสเต็ป สูงต่ำเนาะถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์ตกได้เพราะมันมันหลอกตาว่ามันเป็นพื้นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคิ้วขอบ คาดให้เห็นแบบแตกต่างสั่งแล้วค่ะสั่งแล้ว เดี๋ยวก็มาถึงแล้วค่ะจะได้แบบไม่งงเนาะไม่งั้นเดี๋ยว เนี่ย ตกเลยนะมันห่างกันอยู่ประมาณ หกเจ็ด เซนนะคนละสเต็ปเลยนะเนี่ย ค่ะมีความสุขทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ให้ดูความ คืบหน้าค่ะในการรีโนเวทบ้านนะคะวันนี้ก็ พื้นก็ เกือบเรียบร้อยค่ะยังขาดอีกนิดๆหน่อยๆค่ะ อ่าสั่งพรมสั่งอะไรมาแล้วอันนี้เอาที่มีมาประปอกแปะๆไปก่อน นะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆค่ะ